ยังยาม่ทอนขายีคุณนาข้ามเพจน่ะแรงช้างแรงมา้าจริงๆนะคะแต่หนูยงกับเบคแฮมอ่ะฟรีคิกลูกเข้าประตูเลยอ่ะ <c oughs> หนูนี่ย่อไปบวกลงตัวแล้วเนี่ยแล้วเราจะแอบดูเขาทำไมล่ะออโอ้ยก็หนูอยากเห็นคุณลุงของหนูนี่คะจนป่านนี้นแล้วยังไม่ได้เจอเลย <c oughs> นุ่นพูดถึงเขาก็มานู่นแล้วนะ <c oughs> ่ะ จังเลยอ่ะอ้าวนี่ส่ร <_ D> ุไมอนนีส <_ d> ่ชือเนาะ้ยทำอะไรกันอยู่ล่ะคะอ๋อคือพวกเราเตรียมอุปกรณ์สำหรับมิวสิกของคุณรุ้งนะครับอุ้อออยอางงี้น่าร้องเพลงเล่นกันนะเจ๊นั่นั้นสิยอยากร้องเพลงจังเลยอะ่ะแบบร้องแล้วก็วิ่งไปที่ทั่วสนามเลยนะคะเอาแบบระบมพาราถ่างเงี้ย เดเด้น่เดเด้เตด้เหเตหมูต๋อหเตนี่ถ้าอยากจะร้องนะครับร้องให้เต็มที่ไปเลยเพราะว่าอุปกรณ์ของเราครบอยู่แล้วใช่ครับร้องไม่เข้าจังหวะหรอกค่ะแต่ถ้าเรื่องเต้นคโยตี้ไงโอยใช่โคตรกระติกเลว่าแหมคโยตี้อ่ะหนูก็เต้นไปเหมือนกันนะคะเอาเชียร์เอาเชียร์เราอ่ะังย่าเด็กผีนี่อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นคนร้องคงต้องเป็นคุณทอนแล้วล่ะค่ะนั่นสิคะคุณทอนร้องนะคะเต้นให้เต้นให้เต้นผมร้องเหอครับเลยเอาเลยเอาไหมพี่หนาพี่คุณขึ้นเพลงให้เราเล่นประจำกันเลยครับเฮ้ยจัดให้ เกียวเกี่ยวใจโชคชะตาหรือว่าอะไรคนสวยทำไมมาอยู่กลางทุ่งอย่างนี้ oh. สายลมพัดโชยเย็นเย็นแต่ใจไม่เย็นเพราะเธอหน้าตาดีดี oh. ท้องทุง่งนาเป็นสวรรค์พันทีอยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหน oh. ดอกสนโนบานชาวดอกพัดเข้า เย็นแต่ฝานไม่เว้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรงๆเอาแบบไม่อายหมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอสองเราถ้าได้ลงเอ๋อ เธอไม่มีวันตกผู้นะั้นดอกสนโนบานเช้าดอกพัดเข้าบานเย็น แต่บานไม่เห้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรงๆเอาแบบไม่อายหมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอดอกสนโนบานช้าดอกขัดเข้าบานเย็นแต่บานไม่เห้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรง หมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอ